คุณผู้ชมคะจากเบรกที่แล้วนะคะที่คุณยุ้ยพูดถึงเรื่องราวของกรดอะมิโนชื่อทอรีนที่สามารถ ซ่อมนะคะดูแลสมองย้อนวัยสมองได้เนี่ยนะคะ ก็มีอีกสารอาหารหนึ่งที่เป็นผลดีต่อสมองมาฝากกันอีกค่ะนั่นคือน้ำมันปลาน้ำมันปลาที่มี ดี เอช เอ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะคือปกติน้ำมันปลาเวลาเราหีบมาเนี่ยในธรรมชาติมันจะมี ดี เอช เอ อยู่ประมาณ สิบสอง อี พี เอ ที่แก้อักเสบอยู่ประมาณ สิบแปด คราวนี้เนี่ยพอได้ทำทำน้ำมันปลาเนี่ยเราก็ทำสูตรหลายสูตรสูตรบางสูตรเนี่ยเอา ดี เอช เอ ขึ้นไปสูงบางสูตรเอา อี พี เอ ขึ้นไปสูงคราวนี้ยุ้ยก็ดัน ดี เอช เอ ขึ้นไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อี พี เอ ยี่สิบห้า แต่พอยุ้ยดันขึ้นมากกว่านี้คือให้มันเป็น ห้าสิบอะ อี พี เอ มันตกยุ้ยก็เลยหยุดไว้ที่ สี่สิบ กับ ยี่สิบห้าซึ่ง
มากที่สุดแล้วที่ทำได้
ยุ้ยว่าใช่คือถ้ายุ้ยพยายามให้ ดี เอช เอ สูงกว่านี้ อี พี เอ จะตกลงแต่เราอยากได้สองตัวไง
อืม ค่ะ
เราก็เลยหยุดไว้ที่สัดส่วน สี่สิบ ยี่สิบห้า นี้
อืม
คราวนี้เนี่ยก่อนที่จะพูดเรื่องเอ่อ ดี เอช เอ ดีกับสมองเนี่ยยุ้ยขอพูดถึง คุณหมอคนหนึ่งค่ะคือดอกเตอร์แดเนียลอาเมนค่ะเป็นหมอจิตเวชที่โด่งดังมากใน anti-aging อเมริกา ดรแดเนียลเป็นจิตเวชพี่เปิ้ลท่านสอนอยู่ที่ Harvard นะคะมหาวิทยาลัย Harvard แล้วท่านก็คิดเครื่องมือเครื่องหนึ่งมาเป็นเครื่องที่ทำการวินิจฉัยกิจกรรมต่างๆในสมองโดยการวินิจฉัยผ่าน เลือดที่ไปเลี้ยงในแต่ละบริเวณในสมอง
ค่ะ
ดรแดเนียลอาเมนเนี่ย ท่านก็ผลิตเครื่องมือที่ละเอียดกว่า เอ็ม อาร์ ไอ อีกเครื่องนี้ชื่อว่า SPECT Scan ซึ่งตอนที่ยุ้ยพานักศึกษาไป จุนเทนโดมหาวิทยาลัยจุนเทนโดที่โตเกียวที่พี่เปิ้ลไปด้วยอ่ะ
ค่ะ
มีเครื่อง SPECT Scan นะ
อืม
ในศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถ ภาพที่ออกมาจาก SPECT Scan เนี่ยมันสามารถทำนายว่าอีกสามสิบปีจะเป็นอัลไซเมอร์อีกสามสิบปีจะเกิดอะไรขึ้น
คาดการณ์ให้เลยใช่ไหมคะค่ะ
จะได้ จะได้ป้องกันก่อนล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ในเว็บไซต์ของท่านชื่อ amenclinics ดอท คอม อะค่ะก็มีการตีพิมพ์ภาพที่ถ่ายภาพออกมาจาก SPECT Scan ถึงคนที่เข้าโปรแกรมย้อนวัยสมองของท่านว่าก่อนเข้าหลังเข้ามีภาพหนึ่งที่ประทับใจมากเลยนะ
ค่ะ
มันเป็นสมองที่ดู แย่ เลือดแทบไม่ไปเลี้ยงเลยมีแต่บริเวณที่ขรุขระ
ค่ะ
เทียบกับอีกภาพหนึ่งซึ่งสมองเต็มสมบูรณ์ ภาพถ่ายสองภาพเนี่ยห่างกันแค่สองเดือน ดรเดเนียลทำได้ขนาดนี้เนี่ย
ห่างกันแค่สองเดือนเอง
ห่างกันแค่สองเดือนที่บอกว่าสมองซ่อมได้สมองกลับมาใหม่ ดรเดเนียลเนี่ยเขาเอ่อสร้างโปรแกรมขึ้นมาชื่อ เอ เอ็น ที เอ เอ็น ที N
เอ เอ็น ที เอ็น
เขาเรียกว่า anti negative thought ไม่คิดลบเลย
อืม Anti Negative Thought
negative thought นะคะ
โอ๊ยดีจัง
ซึ่งคนไข้เขาทุกคนต้องเข้าโปรแกรมนี้ โปรแกรมของดรเดเนียลก็คือถ้าเกิดเรามีความรู้สึกลบในด้านใดก็ตามทางอารมณ์เราเนาะเราต้องหยอดเงินลงไปในกระปุกออมสินนะหนึ่ง หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์
อือฮึ
แล้วพอสิ้นเดือนเราก็ต้องเอาเงินหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ที่มันหยอดทุกวันเนี่ยนะหยอดทุกครั้งที่เรารู้สึกแย่เนี่ยนะไปทำเรื่องดีๆค่ะ
อุ๊ย ตาย อย่างงี้น่าทำในบ้านเราบ้างเนาะ พอคิดไม่ดีปุ๊บ หยอดตังค์ คิดไม่ดีปุ๊บฉันรู้สึกละอายใจหยอดตังค์ไปเป็นประโยชน์ส่วนรวมดีจังเลยอะ
แล้วแล้วเงิน ใช่ แล้วปรากฏว่าเงินในกระปุกอะมันน้อยลงเรื่อยๆเพราะเสียดายเงินไงเพราะฉะนั้นพอฝึกไปฝึกมาดรเดเนียลบอกฝึกไปยี่สิบเอ็ดวันเราจะไม่มีความลบในหัว
อ๋อค่ะ อืม
เป็นจิตเวช
โอ้ ยอดเลยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เรามาว่ากันต่อเรื่องของน้ำมันปลาดีกว่านะคะ อันที่เป็นมี ดี เอช เอ สูงเนี่ยค่ะว่าทำไมคุณสมบัติมันเป็นยังไงคะ มันดียังไงคะ ทำไมคุณยุ้ยถึงเอามาใส่อยู่ในตอนสมองซ่อมได้คะ
คือในน้ำมันปลาเนี่ยมันจะมีกรดไขมันสำคัญอยู่สองตัวคือ ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ดี เอช เอ เนี่ยไปทางสมองหัวใจและหลอดเลือด อี พี เอ เนี่ยไปในเรื่องของการอักเสบนะในยามจำเป็น ดี เอช เอ ก็เปลี่ยนเป็น อี พี เอ ได้ในตัวเราได้ คราวนี้เนี่ยพอมาเรื่องสมองยุ้ยก็เลยเลือก ดี เอช เอ พี่เปิ้ล
ค่ะ
เพราะว่าเราสกัดสองรอบเนาะแล้วก็โฟกัสไปที่สมอง แล้วก็งานวิจัยบอกว่า ดี เอช เอ ในน้ำมันปลาทำให้การสื่อสารระหว่างเซลล์ดีขึ้นค่ะทำให้การทำงานของผนังเซลล์ดีขึ้นและมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับการทำงานที่มีประสิทธิภาพของสมองทุกวัย ดี เอช เอ ในน้ำมันปลามีงานวิจัยปรับสมดุลไขมันในเลือดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับสมดุลไตรกลีเซอไรด์ได้ดีเอามากๆให้ผลดีกับเบาหวานหัวใจและหลอดเลือดอย่างที่บอกค่ะในยามจำเป็น ดี เอช เอ ก็เปลี่ยนเป็น อี พี เอ ได้เพราะฉะนั้นมันให้ผลในเรื่องของการต้านอักเสบได้ด้วยนะมีงานวิจัยที่น่าสนใจก็คือการลดผังผืดคือตอนแรกยังไม่รู้นะเรื่องนี้จนกระทั่งมีคุณหมอท่านหนึ่งเป็นนักศึกษาทำปริญญาเอกก็มาปรึกษาว่าเขาอยากเขามีคนไข้ที่แบบข้อติดนะคะแล้วเป็นผังผืดเยอะแล้วพอฉีดยาไปอีกแป๊บนึงก็เป็นอีกแล้วแล้วเขาก็ไปค้นมาว่าตัว ดี เอช เอ เนี่ยทำได้ยุ้ยก็เลยเสนอว่างั้นก็เอาของไทยทำไปวิจัยสิเพราะ ดี เอช เอ มันขึ้นมาสองเท่าก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ
อืม
อยู่ในขบวนการคุยแต่ว่างานวิจัยอื่นมันมีอยู่แล้วเรื่องของผังผืดที่เกิดแล้วไม่รู้ทำยังไงอย่างแม่ค้าส้มตำนักเขียนคนที่ใช้แป้นพิมพ์บางทีมันเจ็บข้อแล้วมันเกิดผังผืดขึ้น
อืม
ถ้าผ่าแล้วดึงผังผืดออกมันก็เกิดใหม่อยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้น้ำมันปลา ตัว
ยุ้ยเสนอให้เขาใช้น้ำมันปลา ดี เอชเอ
อ๋อ
สูง
ดี เอช เอสูงนะคะ
ทำวิจัยใช่
แล้วก็สูตรที่ดรยุ้ยบอกเนี่ยค่ะที่มีสูตรเนี้ย ดี เอช เอ สูงเนี่ยค่ะเอ่อคุณยุ้ยต้องการคือทำสูตรนี้ออกมาเพื่อเพื่อตรงไปที่สมองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่ายุ้ยเป็นคนที่สนใจและกังวลเรื่องสมองเหมือนกัน
อืมค่ะเพราะว่าเราทำงานหนักอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างน้อยก็ทำให้ผ่อนคลายไม่ตึงไม่ตึงเครียดใน
ใช่
แล้วก็ช่วยได้ทั้งระยะสั้นระยะยาว
จริงๆยุ้ยก็อยากจะฉลาดขึ้นแหละพูดง่ายๆ
<laughs> ค่ะแค่นี้ก็ข้อมูลเหลือเฟือมากเลยนะคะที่จะตามกันได้นะคะว่าน้ำมันปลามันมี
อืม
ดี เอช เอ ค่ะช่วยเรื่องสมองแต่ในขณะเดียวกันก็มี อี พี เอ ที่ลดอักเสบด้วยสองตัวมีกลไกที่เมื่อกี้ดรอธิบายแล้วว่ามีสัดส่วนในการที่จะทำสูตรขึ้นมานะคะ
ใช่ ใช่
ยังมีอีกไหมคะดรคะ
ก็ยุ้ยอยากจะเล่าเรื่องบางเรื่องที่น่าสนใจก็คือมีบางบริษัทเนี่ยเอาน้ำมันปลามาละลายกล่องโฟมแล้วก็บอกว่าเนี่ยน้ำมันปลาละลายโฟมได้อันตรายตรงข้ามกันเลยค่ะตรงข้ามกันเลย
เคยได้ยินค่ะ
กล่องโฟมกล่องโฟมที่เราใช้เราเรียกว่า Styrofoam ค่ะทำจากโพลีสไตรีนและ Styrofoam ละลายได้ด้วยน้ำมันปลาคุณภาพสูงยิ่งมีกรดไขมันโอเมก้าสูงมากเท่าไหร่กล่องโฟมยิ่งละลายเร็วเท่านั้น
อืม
คือน้ำมันปลานั้นยิ่งพิสูจน์ว่าคุณภาพมันยิ่งดีเท่านั้นอันนี้คือความจริงในทางวิทยาศาสตร์ซึ่งยุ้ยสอนนักศึกษาทุกคนว่าอย่าไปปล่อยไก่เอาน้ำมันปลาละลายโฟมอย่าทำ
ค่ะ
เพราะยิ่งละลายเร็วแปลว่าคุณภาพโอเมก้าสามเยอะ
นั่นเป็น นะคะอย่าฟังแล้วกลับกันนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางทีฟังมาแล้วฟังไม่ครบนะคะคือของเรานี่คือเข้มข้นคุณภาพดีมากถึงทำให้โฟมเนี่ยละลายนะคะ
อ่ะ ใช่ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทั้งป้องกันทั้งเสริมสร้างทั้งบำบัดเลยนะคะวันนี้ในเรื่องของทอรีนตัวกรดอะมิโนย้อนวัยสมองคุณผู้ชมที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะทุกออเดอร์เราจะมีของแถมในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ แถมให้เลยนะคะทุกออเดอร์เลย
เป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดเมล็ดองุ่นสร้างต้นทุนหลอดเลือดให้แข็งแรงค่ะ
นี่ค่ะตัวนี้นะคะแจกกันค่ะก็ด้วยรักและห่วงใยจาก Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
แบบทับทับค่ะ เวลาหมดนะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ Top Health Story สวัสดีค่ะ